สวัสดีค่ะ มารีวิวเปลี่ยนหัว huggy wuggy ค่ะ
สีชมพูชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าพิกกี้
<laughs>
ตัวสีฟ้า
kissy missy
สีฟ้าชื่อว่า huggy wuggy
huggy wuggy ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้เป็นอะไรกันคะลูก
จุกกัน
อ้าวจุ๊บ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 ใช่ไหม แล้วมันเปลี่ยนหัวได้ไหมคะ
ใช่ ได้
ไหนพี่นาลองเปลี่ยนหัวให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
ว้าว อุ้ย <laughs>
โอ้ย แล้วก็จับมันนี่ ไว้ที่มัน
โอ้ เจ๋งไปเลย
มันไปเลยไงใช่ใช่
<laughs>
เอ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย
วาย
ประตูสิ
จะเอ๊ะ
แต่เอ๋
มันขยับหัวได้ไหมพี่นาลองหมุนหัวมาสิ
ขยับ
วาย อุ้ย
เรียก
<laughs> น่ารักจังเลยลูก
ยักษ์เดียว
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกลับกันนะคะ
ปากมันฟันมันน่ากลัวจริงนะแล้วมันกัดมือมันนะแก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 ะ
เอามือเข้าไปละ
ค่ะอ่ะ เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยลูก วาย เสร็จหรือยังคะ
ใช่ยะ
มีนายชอบสีอะไรคะ
ชอบสีชมพูกับสีฟ้า
โอ้
จุ๊บ ได้ ทอชัด ทอ อันชา อันทอ ชัดชัดชัดทอชัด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  ชัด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  ที่พิงกับฮักกี้วักกี้ มา
ว้าวบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย อ่า จุดนะ